การจัดทำแผนงาน โครงการ เทคนิคการจัดทำโครงการ หรือการเขียนโครงการ เป็นองค์ความรู้ที่สำคัญอย่างหนึ่งของอาสาสมัครพัฒนาชุมชน และความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อใช้ในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ และพัฒนาแก้ไขปัญหาให้กับคนในชุมชน โครงการคืออะไร โครงการคือแผนงานที่จัดทำขึ้นอย่างมีระบบเป็นกิจกรรม หรือกลุ่มกิจกรรมที่จะดำเนินการ ซึ่งต้องใช้ทรัพยากรในการดำเนินงาน และคาดหวังจะได้ผลตอบแทนอย่างคุ้มค่า โดยมีจุดเริ่มต้น และจุดสิ้นสุดในการดำเนินงาน จะต้องมีจุดประสงค์อย่างชัดเจน มีพื้นที่ในการดำเนินงานเพื่อให้บริการ มีบุคคล หรือหน่วยงานรับผิดชอบ พร้อมทั้งมีแนวทางปฏิบัติ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายของแผนงานที่ได้กำหนดไว้ เทคนิคในการเขียนโครงการ 1. ร่วมกับผู้นำอื่น ๆ ในชุมชน นำแผนชุมชนมาทบทวน วิเคราะห์ และคัดเลือกแผนงาน หรือกิจกรรมที่เป็นปัญหาเร่งด่วน หรือความสนใจ โดยผ่านมติของเวทีประชาคมหมู่บ้าน 2. นำแผนงานหรือกิจกรรม มาจัดทำรายละเอียดโครงการตามหัวข้อสำคัญ ดังนี้ 2.1 ชื่อโครงการ ชื่อโครงการต้องมีความชัดเจน รัดกุม และเฉพาะเจาะจง เพื่อให้ง่ายต่อการสร้างความเข้าใจแก่ผู้เกี่ยวข้อง หรือผู้นำโครงการไปปฏิบัติ 2.2 หลักการและเหตุผล เป็นการบอกถึงความเป็นมาหรือภูมิหลังของโครงการ เป็นส่วนที่แสดงให้เห็นถึงปัญหา ความจำเป็น ที่ต้องจัดทำโครงการนั้นๆขึ้น 2.3 วัตถุประสงค์ ต้องระบุให้ชัดเจน รัดกุม และสามารถปฏิบัติได้จริง รวมทั้งต้องครอบคลุมเหตุผลที่จะทำโครงการ โดยจัดแยกลำดับเป็นข้อๆ เพื่อความเข้าใจง่ายและชัดเจน 2.4 เป้าหมาย เป็นการบอกถึงความต้องการ หรือทิศทางในการปฏิบัติงานที่ระบุในเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ หรือพื้นที่ในการปฏิบัติงาน 2.5 ระยะเวลาในการดำเนินงาน เป็นการระบุระยะเวลาตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งสิ้นสุดโครงการ 2.6 วิธีดำเนินการ เป็นการกล่าวถึงลำดับขั้นตอนการทำงาน เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่กำหนดไว้ในโครงการ โดยจำแนกเป็นกิจกรรมย่อยๆ แสดงให้เห็นชัดเจน ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบกระบวนการ ว่ามีกิจกรรมใดที่ต้องทำ ทำเมื่อใด ผู้ใดเป็นผู้รับผิดชอบ และจะทำอย่างไร 2.7 ผู้รับผิดชอบ เป็นการบอกให้ทราบว่า กลุ่ม บุคคลใด หรือหน่วยงานใด เป็นผู้รับผิดชอบในการเสนอและดำเนินงานตามโครงการ 2.8 สถานที่ดำเนินการ คือสถานที่ บริเวณ พื้นที่ อาคาร ที่ใช้ในการจัดกิจกรรมตามโครงการ 2.9 งบประมาณ คือค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานตามโครงการ ซึ่งระบุถึงจำนวนเงิน วัสดุ ครุภัณฑ์ หรือปัจจัยอื่น ๆ ที่จำเป็นต่อการดำเนินการ และควรระบุให้ชัดเจนว่านำมาจากที่ใด เช่น จากงบประมาณหน่วยงาน หรือเงินบริจาคเป็นต้น 2.10 ผลที่คาดว่าจะได้รับ เป็นการกล่าวถึงผลประโยชน์ที่พึงจะได้รับจากความสำเร็จของโครงการ เป็นการคาดคะเนผลที่จะได้รับเมื่อสิ้นสุดการปฏิบัติโครงการ ซึ่งผลที่ได้รับต้องเป็นไปในทิศทางที่ดี ทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ 2.11 การประเมินผล เป็นการประเมินผลการดำเนินงานตามโครงการ ซึ่งต้องระบุวิธีการประเมินผลให้ชัดเจน ว่าจะประเมินโดยวิธีใด เช่น การสังเกต การตอบแบบสอบถาม เป็นต้น 3. นำโครงการเสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณ ซึ่งหากโครงการได้รับการอนุมัติตามที่เสนอ ก็สามารถนำโครงการไปปฏิบัติ หรือดำเนินการให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ อพม. เข้าถึง เข้าใจ รับใช้สังคม